เริ่มครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Turbo on on Board
เริ่มไป
คิดว่าเป็นรายการไลฟ์สดครับ เริ่มไปเลยครับ
นะครับ โอเคครับ อยู่ในช่อง Turbo on Board นะครับ ฝั่งตอนนี้ครับฝั่งซ้ายครับ
โอ้ยจ่ายใจเย็นจ่ายจ่ายพี่โทษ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 
ผู้เล่น lead เรจูครับ NanutNJ ครับ
จ่ายจะเหยียบแล้ว
ส่วนฝั่งขวาเป็นคุณกัปตันครับ เล่น lead ใหม่ครับ ยามาโตะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งคุณนัทเริ่มก่อนนะครับ เปิดหนึ่งด้งครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ
ไม่มี stage นะครับช็อตนี้
เชิญครับ
โอเค ไม่มี stage ลงครับ turn นี้ครับของ turn กัปตันครับ ฝั่งขวาครับ เปิดสองด้งครับทำอะไรครับ จ่ายหนึ่งครับ ลงโมโมสเกะครับ แล้วก็ rest หนึ่งด้งครับ เปิดห้าครับ หาวาโนะครับ มีการ์ดที่ติดวาโนะนะครับ นี่
นี่ครับ
โอ้เลือกเป็นจำชื่อไม่ได้ฮิโอริครับฮิโอริครับ
ฮิโยริ
เมื่อลงสนามครับ เปิด
เขาใส่
เปิด life ใบบนหรือใบล่างก็ได้ครับ แล้ว
สีถูกอ่ะ
เอาขึ้นมือครับ จากนั้นทำเอาการ์ดบนมือครับ set life ไปวางไว้บนเฉพาะบนเท่านั้นนะครับ
ผ่านแล้วครับ
เขาเล่นป่าไง
โอเคเข้า turn จั่วหนึ่งครับ
มึงไม่พอผ้าคนเดียวไอ้กัปตัน
โอเคไปครับ
ใช่
โอ้มึงมึงกินแรงนะ
โมโมครับอ่ะ lead ตี lead โมโมครับตีไปครับเอ้ย lead เรโจตีโมโมแล้วก็ห้าพันครับ
หลีดโมโม ปล่อยครับ
คือคือต้องบอกว่าคุณเอ็นเจเขาเล่นไปด้วยภาคไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับ ใจสองครับ ลงยงจีครับ แล้วก็ทำการแปลงร่างครับ ลบหนึ่งด้งครับ แปลงเป็น blocker นะครับ
โอ้ยบล็อกเกอร์มาแล้ว
แล้วก็เทค lead ครับ เมื่อเห็นด้งกับเข้า deck ครับจวดหนึ่งครับ แล้วก็โอเค ตัวโยนจินะครับ ถ้าด้งน้อยกว่าเท่ากับครับ เป็น power บวกหนึ่งพันนะข้าม turn นะครับ แล้วก็เป็น blocker ครับ จ่ายหนึ่งครับ ลง stage ครับ
อ้าว มาแล้ว
โอเคครับ แล้วก็ทำการบิด stage ครับ ทิ้ง
เล่นหุ่นยนต์โอเอีย
เดจูครับเปิดสามใบบนครับทำการหยิบ อืมจืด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 หยิบหมายเลขหนึ่งครับอิชิจิครับแล้วก็ผ่านเลยครับ
อย่าอัดขยี้นะ
ไม่ใช่ฮิโยริใช่ไหมจะจำผิดตัวแล้ว
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ครับตอนนี้ ตอนนี้คุณธนัทจบอยู่ที่สี่ใบครับเข้า
เป็นจั่วครับ
turn แล้วเข้า
จะแย่แล้ว
turn กัปตันครับโจหนึ่งครับ มีสี่ดงเขาจะไล่อะไรครับหรือจะทำการยัดดงตีเลยครับ
รู้สึกว่าทีมนี้มันใช้
เพื่อทำการ double attack
ต่อย
เนสสองครับผมเจ็ดพันลีด
โอเค
ฮาเวนเยอะ
ครับ
ครับ
ติด double attack นะครับ ยามาโตะตัวนี้
โอเคครับ
โอโลเยอะแล้วมันลบไม่
เอาหกพันครับ
ลบไม่สนใจ
แล้วก็ให้การสองพันเป็นเจ็ดครับ
ถ้า
จ่ายสองครับ
ครับตอนนี้ตี
ลงฮิโยริครับ
การ อยู่เลยครับ เมื่อลงสนามครับสามารถดึง
ปกติ
life ใบบนหรือใบล่างของ life ก็ได้ครับทำขึ้นมือครับ จากนั้นเอาการ์ดบนมือเซตบน life นะครับโอเคผ่านนะครับของคุณกัปตันเข้า
ผ่านเลยครับ
turn จั่วหนึ่งครับของคุณนัทโอเคตอนนี้มีสี่ดงนะครับ
แถบร้องไห้
โอเคครับ บิด stage ครับ ทิ้งหนึ่งใบครับ ทิ้ง เอ่ออิชิจิครับหมายเลขหนึ่งเปิดสามใบบนครับ หาหาการ์ดติดเจียวมากครับ
เตอร์
หยิบโซล่าครับ หรือคุณแม่ของแก๊งวีสโมกครับ เป็นการ์ดสองพันนะ โอเคจากนั้นบนมือครับ ตี ออกจะจะจะเท่าไหร่ดี เจ็ดพันครับเจ็ดพันที่ leader ครับเรทู
รับครับ
อยู่ในการคำนวณ
ระเบิดเลยครับ
โซโลวาโนครับ trigger เค โอ ข้อสี่ครับ
ครับโอเค การ
เป็นการเซตจากฮิโยรินะฮะ
นี่แม่นนี่แม่น
อืม
อืม ไม่เหมือนตัวคลิปที่แล้ว
ฮะ
จ่ายสองครับลง
โดนพาดพิง
เรจูครับผ่านครับ
Reference reference เฉย reference
Reference อ่าถูกต้อง
เข้าใจครับ จั่วครับผม
โอเคถ้าเชิญจากการครับตอนนี้มีทั้งหมดหกดงครับเป็นหกดง
ส่วนใหญ่ reference จะเป็นในทางด้านที่ดีนะ
ทำไมมือของผมรู้สึกแย่ๆวะ
เป็นสองครับลงนามิครับโยนแบนเน็ตครับ
ไล่สองครับไล่นาวิครับ มีแบนดิต
โอ้โห
เก้าพันลีด
มีเก้าพัน
โอ้โห
โอ้โห double ป่ะครับ
ดับเบิลด้วยครับแบนเน็ตด้วย
double ครับเป็น
โอเค
double
แบนดิตครับ
พร้อม banish
เจ็ดครับเก้าครับหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
ผ่านครับ
กันได้ทั้งมาก
กันต้องกัน
เดี๋ยวเข้า turn จั่วหนึ่งครับ
อืม คือเมื่อนามิลงมานะครับ สามารถโยน banish ให้ character หรือ leader ตะกี้โยนให้กับ
leader ได้
leader นะฮะ
ครับใช้ stage ครับทิ้ง stage ครับเปิดสามหยิบ
คุณอนัทยอมปาหมดมือนะฮะ
ต้องยอม
ต้องบอกว่าเรจูเนี่ยเป็นมี engine ในการจั่วอยู่แล้วเลยยอม
เติมได้เติมได้
เรื่อยๆ
หยิบ
อืม
โอ้โห
อืม daddy
daddy ที่ไม่ใช่หนวดขาว
daddy ป้าป้า daddy daddy
น้องที่รัชดาก็เรียกคุณตีอย่างนั้นนี่ daddy
ใช่ใช่
อุ้ย
ยอมรับ
ยอมรับ
ยอมด้วย ยอมรับ
ห้า lead ครับ
อ้าว เอาเรจูตัวเล็กตีนะฮะ กาดหนึ่งพันเท่านั้น
ได้ครับ
หนึ่งพันครับแปด lead ครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ผ่านครับ
ไม่แปลงร่างนะครับ
ไม่แปลงร่าง
แสดงว่าไม่มีบนมือ
เอา ไม่มีดีก็หยิบจัด
อ๋อ
เชิญจั่ว
โอเคผม
มันจะมีนะครับมันหยิบ
ครับ
ผม
จัดมา
ผมขอโทษ
แปลกไม่ได้
อ่า
มีนามิอีกไหมครับช็อตนี้
เออ
มือก็ไม่มี
โอ้โหช็อตนี้
ผมไม่ให้แน่ๆ
โอ้โห
โอ้โห
โยนให้ครับ
double แม่โดนแน่ๆเข้าแน่ดอกนี้เข้า
เอาแล้ว ยามาโตกูราคาขึ้น
เออ
แน่
แปดด้งนี้ตีมือแตกเลยนะ
เพราะเห็นมือเราอยู่แล้วด้วย
ในมือนี่รู้อยู่แล้วมีอะไร
รู้อยู่แล้วนี่ รู้อยู่แล้วนี่
daddy
เดี๋ยวดิ
ไปเบาๆ
บอกกุบกิบ
เบา
เบาเบาเบา
กุบกิบ
ยังจะแปะอีกเหรอ
ไม่ต้องแพ้
คุณยังจะแปะเลยคุณใจร้ายมากเลย
ไป ไปเลย
เฮ้ยมันเก็บได้อยู่แล้วนี่หว่าอ่าตี
ไปเลย
เออ
เออ
เอาเท่เอาเท่
ดีครับ
โอ้โห
โอ้
ฟูบ
โอ้
ฟูบ
ฟึบ
โอ้กูหาร่าง
โอ้โห
อุ้ย
หาร่างแปลตั้งนาน
ไปดิคนนั้น
แต่อาจจะดีก็ได้นะ เพราะเขาอยู่ในหลุมก็ไม่เป็นไร
ใช่ทำไมมันไม่ติดวาโน
ลงดิ
มีบ่นด้วยนะ อืม
ข้างหน้าไม่เข้า
ทำไมมันไม่ติดวาโน
อืมโนสุเกะ
โอเคครับไม่สามารถแปะนามิได้ครับเพราะนามิติดเทคแค่หมวดฟ้าครับ
ยังจะเอาวาโนะอีกเหรอ
อย่า
เพราะโมโม
ไม่งั้นวนเลยยาวๆ
จะวน จะวน
ครับ
เราโอ้โห
โมโมโนสเกะ
เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นวาโนแล้วอ่ะ
ก็เทิร์นจุดหนึ่งโมโมโนสเกะครับเป็น blocker ครับเมื่อลงครับเอาการ์ดวาโดที่อยู่บนสนามครับไปแปะ life ครับอ่านามิไม่ได้เป็น
เอาไม่เอานะไม่เอานะมีคอด้วย
ไม่ใช่ วาโนแค่นั้นเลย
อ่า
ถ้าไปได้อะพี่บันเทิง
อืม
ถ้าไปแล้วผมก็ได้ระเบิดฟรีอีก
ไม่ไม่เอามันมาตีมาเคาะ
เออไม่เอานามิมาขอ
อ๋อเออลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อืม
มัวมัวแต่ดีใจว่า banish เข้า
มัวแต่ดีใจฮะ
ดีใจ
ลืม
คุ้มนะพอตีก็ห้าพันเข้า
คุ้มมากอ่ะ หยิบเรื่องนามิขอสักตัว
ทิ้งจับ
ท่านไหนสนใจนามิใบนี้ครับ ติดต่อที่ร้าน Turbo on Board นะครับผม
ร้านการชั้นนำ
หรือ กงนมเมืองทองครับ
เออเออถ้าเวลาหิวต้องไปกงนม
ไปแล้ว มุดไม่พัก
เอาอิชิจิครับ
ไม่เขาเหลือสามใบแล้ว
อันนี้เป็นผลจาก stage นะฮะ
เรดเรนเจอร์
อืม
ประมาณ
ก็แล้วก็แล้วก็รอจืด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 
นี่ไง เอาเลย
อืม
แต่แปดด้งแล้วนี่
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ตอนนี้ด้งอีกฝั่งหนึ่งแปดเท่ากัน
แบบ
โอเค
โรงแรมหนัก
โอ้โห มาแล้วครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ด
อ้าวเจ็ด
ที่สี่ ตรงนี้สองพัน
ลงสด
อ๋อลง โอเค
นะสี่ พอตอนนี้ลงด้งแปดเท่าเทคเกิดปกติครับ อันนี้เหลือสี่เนาะอันนี้ไม่มี
ติดรัชนะครับ ใบนี้ลงมาได้รัช แล้วก็ลบสองพันคนหนึ่ง
ครับด้งน้อยกว่าเท่ากับได้ลบสองพันแล้วก็ได้รับครับ โอ้ อันนี้เหลือลดเหลือสี่ แล้วก็เรจูครับแปลงร่างครับ
อ้าว
โน
จั่วสอง
มือมือหนึ่งครับมือน้อยเอ่อมือต่ำกว่าห้าครับจั่วสองครับเทคนิคครับลบด้งครับจั่วอีกหนึ่งครับ
ยืดตัวอีกหนึ่งโอ้โห
เติมมือ
โอเคตอนนี้ยืนที่สี่ งั้น
โอ้โห
หกลีดครับ โอเค ตอนนี้มือกับตันมีอยู่ห้าใบครับ
สองพันครับ
สองพันโอเคเจ็ดลีดครับ
เฮ้ยครับ
โอเคผ่านครับ มือจบมืออยู่ที่สี่ใบ
เทิร์นจั่ว
ตอนนี้ turn กัปตันเป็นสิบดงนะครับมืออยู่มือเท่าไหร่นะห้าใบ
อ่า
ถึงเวลาสร้างปาฏิหาริย์
หกใบครับ
หกหก
หกใบ
หกใบ life สองครับ
โอ้โห
เออ ไม่ ไม่มี blocker
ไม่มี blocker ทำเลยดี
ไม่มี blocker ยังไงดีนะ
ลงโทษ
เพราะต้องบอกว่าความสามารถของยามาโตะอีกอย่างหนึ่งคือสามารถ
มือกี่ใบครับ
มือสี่ครับ
ดูดดูดด้งนอนนะฮะมาติดให้กับ
อืม
character ได้สองใบ
โอ้โห
ไม่ได้มีแค่ double attack นะฮะ
ดูดีดูดี
เนี่ยถ้ามีนามิลงอีกแล้วดูดอีกเนี่ย อื้อหือ
ไป
เข้ม
อืม
ตอนนี้กัปตันกำลัง
อ่ะมือมือมีนั่นแน่
คิดอยู่นะฮะ
สี่ใบ มีมีอะไร
มีนั่นแน่ๆมีสี่ใบ
มีอะไรวะ
บอร์ดหนึ่ง
มีแน่เหรอคะ
ๆจะมีบอร์ดหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยมันอยู่นู่นป่ะ
เฮ้ย ทำงานหนักไหมครับ
อืม
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เอาละฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ไง อ่ะตอนนี้แบ่งกับตันแบ่งเป็นสี่กับหกด้งครับจะลงอะไรครับ
กำลังดูช็อตตีนะฮะ ตีเท่าไหร่ แล้วบิดสองเอาแล้วนามิหรือเปล่า
ใจสองครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่โอ้แล้วไป
น้องคุณน้องครับ set life เหมือนเดิมครับ ไลท์ขึ้นไลท์ขึ้นมือครับแล้วก็แปะ life
ได้นะไม่ได้
ต้องดูแล้วว่าจะเซตอะไรลงไป
อะไร
ดีมาก
เดี๋ยว
เยี่ยไม่เกี่ยว
อ่าเซต
อืม เซตย่อ
นี่เซตหยอก
อ่านภาษาคนคุก
มาสองด้ง
ขอเข้าคุกตลอดเลยว่ะ
อะไรแปดด้งครับทำอะไรครับ
ชึบชึบ
แต่โอเคไม่พลาดนะฮะเรารอฝึกเหมือนกัน
จะนำ นี่
คิดไม่ออกยัดเลยครับเก้าลีด
เก้าพัน leader ติด
เก้า lead
double attack ครับ
ติด double attack เก้า lead โอ้โห เจ็ดแปดเก้าหนึ่งพันครับ
โอ้โห ยอมทิ้งหมดเลยนะฮะ
หนึ่งใบ
ให้ทั้งหมด
ดูดด้งครับ
สกิลครับ
อือหือ
อืมเป็นห้าพัน
ต้องนามิ ห้า เยอะ
อ่าผมจะจะเลือกเลือกเคลียร์หมายเลขหนึ่งในอิชิจิเทนะตอนนี้กัปตันเล็งอยู่
คืนคืน
อันนี้ห้าพันที่นามิครับ
นามิยืนห้าพันนะฮะ
อืม นี่ฟัง
เผื่อไว้ก่อน
อ่าเจ็ดพัน
สี่
แปดขอสามพันขอสองพันฮะ
แปด
ขอสองพันอ่าปล่อยครับ
เรียบร้อยฮะ
ผ่านแล้วครับ
เอ๋ก็เทิร์นโจหนึ่งครับ
ไม่เอาโมโมโนะตีด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นแท็กติกของกัปตันนะฮะ
อืม
blocker ครับไม่อยากเสีย
อืมเก็บตัวตีมานะ
อืม
เพราะต้องบอกว่าถึงตีไปเข้า life นะฮะ ยังไง turn หน้ายามาโตะเก็บสอง life ได้อยู่แล้วนี่คือความมุ่งหมายของกัปตันนะ
อืม
เปล่าหรอกกัปตันมันป๊อตมันเก็บ blocker ไว้
มันได้อยู่แล้
อ๋อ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 
ว
อืม
อ่าโมโมโนะนอกจากจะอะไรนะเอา character มาวนเป็น life นะยังเป็น blocker ด้วย
ครับทำการ
ใช่
tap stage ครับทิ้งหมายเลขหนึ่งครับ เปิดสามครับปุ๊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 บหยิบ
โอ้โหทิ้งหมายเลขเจ็ดนะครับไม่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
เจ็ดมาจากไหนวะ
เจ็ดคอร์สคอร์สมันคอร์สมัน
โอ้ยเจ็ดไปไกลเลย ขอใจ
ลูกเยอะลูกเยอะ
หยิบ
มีห้าคน
มีห้าคน
หยิบ หยิบเลจูตัวใหญ่ครับ จ่ายสี่ครับ ลงเลจูสดเลยครับ
วืบ โอ้โห
ดงต่ำดงต่ำกว่าเท่ากับอยู่แล้วครับจั่วสองครับ
อืม
จืดจืดจืด
เทคลีดได้ไหมครับ
เทคลีดไม่ได้ครับไม่ได้ลบดงครับลง
ไม่มีใครไปแข่ง
ครับผม
สดครับ
ถ้าอยากจะแข่ง
จืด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 
อืมคนที่แบบ อืม บาดเจ็บ ที่ให้สักตี
อยู่ที่ turn ของคุณ เอ็น เจ นะฮะ
ฮะ
และ หกพัน ครับ
หกพันนานี้
เอาชัวร์
ฮะมี
หกพันนามิ
ไม่ถูก
เฮ้ยบล็อกครับแล้วก็ใช้ Paradise Waterfall ครับผม
แล้วก็ลุกอืม
ล็อกมือสกิลมันยัง
ลุก character ได้หนึ่งตัวนะครับผมก็ลุกบล็อกโมโมโนะมาอีกครั้งหนึ่ง
จ่ายสองครับลงยงจีครับแล้วก็แปลงร่างครับลบหนึ่งดงครับ
เออไม่ได้สมัครเขาไม่สมัคร
อ่าตัวบล็อกมา
การเรียกยงจีหรือว่าเทคลีทำงานครับโจทย์หนึ่งครับไม่มีการลบดงครับปึ๊บ เจ็ดนามิครับ
ไปครับ
โอเคผ่านเลยครับมีสามใบครับ เข้า turn กัปตันครับมือมีอยู่สี่ใบ
เข้าเทิร์นห้า
อ่าเข้า turn จวนหนึ่งครับ
ฮึบ เฮ้ย
อืมก็บอกอีกสองร้อยห้าสิบ
ฝั่งของคุณนานัทมี
อะไร
blocker หกพันอยู่หนึ่งตัวนะครับผม
แล้วยง เลจูยืนห้าพันสองตัวนะ คุณจับตามจะเลือกที่จะตีลด life ปิดเลยหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย เพราะมือฝั่งนึงก็น้อยเหมือนกันสามใบเอง สำหรับคนเจอเรจูนะข้อสังเกตนะให้ดูมืออีกฝั่งด้วยนะครับว่ามืออีกฝั่งเขาเป็นสองใบหรือสามใบแบบเพราะว่ากรณีเขามีจัดเนี่ยเขาต้องทิ้งการ์ดอีกสองใบเพื่อในการเรียกลูกๆของเขา
ครับผม
ครับถ้ามือสองนี่เขาไม่ต้องกลัวแล้วมีจัดไม่จัดไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว
ไม่งั้นถึงมีก็ไล่ไม่ได้
ถึงมีก็ไล่ไม่ได้
ไล่ได้แต่ทำเทคไม่ได้
ไล่ได้ก็ทำเทคไม่ได้อยู่ดี
ครับผม
เป็นข้อสังเกตอยู่เพราะเมื่อกี้เห็นถ้าเห็นว่ามือหนึ่งมือสองลงจัดไม่ได้แล้วเราถือคานี้ก็ก็เลยต้องปิด stage เพื่อทิ้งออกไปเลยเพราะไงก็ไม่ได้ใช้ไม่งั้นจะใช้มือบอก
ไม่ได้ใช้ โอเคครับ
อืม มันจะเวลาเล่นเจอเรจู
คุณกัปตันยังไงดีครับ
อืม ยากจัง
เพราะถ้าคุณกัปตันตีแรงก็จะปล่อย blocker ให้อยู่แล้ว
อืมผมจะ
ตีเบาก็ปากาดทิ้ง
ผมจะรูด blocker ไปด้วย
งั้นใน turn นี้ กัปตันอาจจะไล่สักตัวลงเป็นโอคิคิโอคิคุหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม turn หน้าคุณน่าจะเข้าที่สิบด้งนะฮะซึ่งก็ยังเกิดเทค ของฝั่งของวินสโมกตามปกติอ่ะสุดท้ายครับยัดด้งสามด้งครับที่ติดที่ lead ครับ
แปดแน่ๆ
โอเคกัปตันเป็นแปดพันเนี่ย
เป็นแปดพันเผื่อไปนะฮะ
เผื่อการขอการสองพันเนาะหรือไม่ก็ขอ blocker แล้วก็จ่ายการเพิ่ม โอเคครับแปดพัน
ยี่ห้าขอสอง เก้าลีดครับ
เก้าพัน lead เป็น double attack ครับโอเคบล็อกเลยครับยงจิเลยบล็อกเลยตอนนี้เหลืออยู่อีกหกด้ง แบ่งสามหนึ่งสองอืม
อืม
อืม ในกรณีเทคยามาโตะไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าต้องเอาด้งที่ rest ไปแปะ นั้นตอนนี้ยังไม่ได้ไล่ตัวอะไรมาเขาจะเลยไม่มีด้ง
ใช่
rest อยู่ จ่ายสองด้งทำอะไรครับ
เลือกใบบนหรือล่าง
ลง อ่าเลือกไป
บนรู้แล้วขอล่างละกัน
อ่าดูใบล่างครับเขาจะ set life ครับเพราะใบเพราะใบบนคือใบที่เพิ่งเซตไปก่อนในทัศก่อนหน้าไปแล้ว
โอ้โห
โอเคเลือกที่เอาไว้เอาใบใหม่ไปไว้บนแทน
นี่ครับ สกิลครับ
อยู่ครับแปะให้นามิครับไปเป็นห้าพันนะครับ
ห้าพัน
เจ็ดพันตีที่ เรจูเรจู โอเคปล่อยครับ เห็นไหมครับเหลือสองเปิดสองด้ง
อืม
น่าจะมีอีเวนต์อยู่ที่บนมือนะเปิดสองด้งอย่างนี้
ผ่านนะผ่าน
โอเคผ่านครับโอเคเข้า turn จั่วหนึ่งครับ โอเคทำการครับ จ่ายห้าครับ ลงควีนครับลบหนึ่งด้งครับทำการจั่วสองทิ้งหนึ่งครับ
ควีนมา
ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง blocker ครับ ไอในเทในเวนี้นะครับมันเกิดการลบด้งเกิดการ chain ครับตัวควีนต้องทำเซกเทคก่อนถึงเรจูถึงจะเกิดเทคนะครับเพราะฉะนั้นต้องกดสองทิ้งหนึ่งจากนั้นทำการเกิดเทคลีครับโอเคกดเทคลีครับเห็นการลบดงจั่วหนึ่งครับ แล้วก็ จุดจุดจุด
อืมเข้มเข้ม
ทำการ จ่าย สองครับ เดี๋ยวขอขอขอเช็คหลุมแป๊บนึงครับจ่ายโอเคถูกต้อง
ไปข้างล่างแน่นอน
โอเค ทำการจ่ายสองครับเพื่อลงเรจูครับโอเค แล้วก็แปลงร่างเลยครับลบหนึ่งดงครับปึ๊บจากหลุมครับปึ๊บ อ่าตอนนี้มีมือมีอยู่สี่ใบครับจั่วสองครับ โอเคมือเหลือสามด้ง
เธอนี้ได้
ทำการ
การ์ดไปสี่ใบเลยนะ
โอเค
อื้อหือ
แล้วก็ทำการ บิด stage ครับ ทิ้งอีเวนต์ครับ Color Missing Bug ครับแล้วก็เปิดสามใบบนครับ
อื้อหื อรู้ชื่อด้วย
หยิบ ทำการหยิบหมายเลขหนึ่งครับอิชิจิครับ
ภาษาไทยอังกฤษด้วยนะ ไม่ใช่ไทย
ขึ้นมือครับตอนนี้เหลืออยู่สามด้ง ทำการจึ๊ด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  เอาตี ตัวนี้เพิ่งลงนะครับโอเคลงสองตัว ห้าพันนามิครับ
ห้าพันนามิ
ตอนนี้เหลือเหลืออีกสามด้งครับ
บอกครับ
ห้านามิครับ
อืม
นี่ครับ ตั้งแล้วก็กัด
โอ้โห
อืม คนรักนามิ
ตอนนี้เราเมื่อกี่ใบครับ
สองฮะ
สองใบสองใบ
อือหือ อันนี้น่าจะส่วนตัวแล้ว ยอมเสียการ์ดสองใบเพื่อนามิ
เผื่อไว้ก่อน
อืม ขอเวลาคิดแป๊บ จ่ายหนึ่งครับโอเคลงโซล่าครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใบ แล้วทำการเอาตัว character ของ ลูกกับวินที่ติด Vinsmoke power สี่พันลงมาครับ ขึ้นมือครับเอาโยงจิขึ้นครับ
อือหือ
จ่ายสองครับ ลงครับแล้วก็แปลงร่างครับลบหนึ่ง
โอ้โห
บล็อกเกอร์มาอีกแล้ว
เป็น blocker อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้โห
โอเคครับผ่านเลยครับ
เป็นการตอบโต้กับเด็กยามาโตะ
เหนื่อยจังบล็อกเกอร์เยอะเยอะ
กัน
วันเด็กเกมเวนี้ มี blocker อยู่สองตัวแต่ถ้าอีกฝั่งมีโฮดี้ก็ถือว่า สิ่งที่ทำมาก็อาจจะสูญเปล่าไปก็ได้เพราะแลกกับมือที่หายไป
ประเด็นคือกัปตันเป็นคนที่ชอบเด็กผู้หญิงด้วย ไม่มีตัวจับนงจับนอนเลยเลย มีแต่อะไรไม่รู้นามิโคมุราสกิเนี่ย เยอะจังเลย
มันมีผู้ชายนะ รู้ด้วยอยู่ไหนตอนเนี้ย <laughs> รู้ด้วยอยู่ไหนตอนเนี้ย
แต่เขาไม่เลี้ยวมาตรงนั้นไง
<laughs>
ไอเราก็รักนามิจังเลยมันโถเขาก็ไม่เลี้ยวไง
มันยังตีได้อยู่ ตอนนี้เริ่มตีไม่ได้ละ
ตอนนี้
ก็ใช่ไงดิ
<laughs> ตอนนี้เริ่มตีไม่ได้ละ
ตอนนี้ มือกัปตันมีอยู่กับสามใบครับกับสิบดงครับ
บล็อกเกอร์ยืนหกพัน
ไลท์สอง จะเคลียร์เลยจูหรือเปล่าว่ารอบหน้าเว็บจำนวนเว็บก็เยอะอยู่
เกมพลิกเลยเนี่ย
อืม
อืม จะไล่แล้ว
รักชอบฝั่งไหนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ต้องบอกว่าคุณ NanutNJ นี่ ไปทุกสนามนะฮะ เจอกันทักทายกันได้ ส่วนกัปตันเนี่ยนานๆที
สนามแข่งการ์ดเหรอครับ
สนาม <laughs> กูเกือบหลุดสถานที่ อันนั้นของกัปตัน
ช่วงว่างครับโปรโมทร้าน
ผมเหรอ
ช่วงรับช่วงว่างโปรโมทร้านหน่อยครับคุณเทอร์โบ
ครับผมเรียนเชิญครับ แถวท่าอิฐหมู่บ้านประดับดาวนะครับผม มาได้เลย มีแข่งวันพีทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วตีไปเก้าพันนะใครเอ่ย
เอาครับ
ขอบล็อกเกอร์ครับผมตีลีด
ตีลีดครับอืม
บังคับขอบล็อกฮะ
เพราะว่าติด double damage นะฮะ
เอายงจิบล็อกเลยครับ
ที่เลือกเป็นยงจิในการบล็อกเพราะว่าสามารถหมุนยงจิขึ้นมาได้อีกนะฮะ
แล้วก็สมมุติเขามีมายาบาโตะด้วยตอนนี้เคลียร์คอสี่
ถือว่าเป็น ครับผม อ่า
ก็เลยเลือกที่เป็นยงจิแทนที่เสียควีนแทน
พอกินพอห้า การจะจับนอนมันยากกว่า
ครับเงื่อนไขมันยาก
แล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่กับนามิตัวนี้นะฮะ จับขึ้นมาแล้ว
จะตีไหม
อ่าไม่แปะไม่ได้ใช้ไล่นะครับก็คือแปะตีเลย
มุกออนไม่ได้
ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
ไม่มูฟออนนะฮะ เจ็ดพันฮะ
เจ็ดครับ
เจ็ดพันครับเหลืออีกสองด้ง ครับทำการควีนบ็อกครับแล้วก็ให้สองพัน
เป็นแปดพันฮะ
เป็นแปดพันครับโอเคผ่านเลยไหมครับ สามใบเปิดสองด้ง
เมื่อเหลือสาม
ครับเหลือสามใบครับ
ต้องบอกว่าโอดงโอเด้งอะไรไม่ใส่นะครับ
ผ่านไหม
อะไรมั้ง
โอเคครับเข้า turn ครับจวนหนึ่งครับ
เข้า turn ของคุณ เอ็น เจ ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าบอร์ดแน่นนะฮะ
ที่ผมยืมไม่ใช่เพราะอะไรอยากเอานาทีเหมือนคลิปไปแล้ว
อะไร อุ้ย
แท็บสเตทครับ
ตอนแรกนึกว่าจะจบเร็ว ไปมาๆอาจจะยาวเหมือนกับ เกมของอ่าควีนกับโมเรียนะครับ ต้องมาดูกันจะถึงไหม ไปครับบิดสเตท
แท็บสเตท ทิ้งโยงจีครับ สามใบบนครับ เอา โยงจีตัวเล็ก
โอ้โห เชนกันต่อเรื่องรัวๆ
ครับ
ทางฝั่งคุณนานัทก็ต้องไล่
ทำการ
blocker ฮะ เพื่อไม่ให้
จ่ายสี่ครับ
ยามาโตะเข้าถึงตัว
ใช้ Color Missing Bug ครับ Text Main ครับ ถ้าดงเราน้อยกว่าเท่ากับอีกฝ่ายครับ เอาการ์ด Character Cost ห้าลงมาครับ ไปใต้กองครับ เลือกโมเสกไปใต้กอง
โอ้โห
อืม
ส่วน trigger จะเป็นเลือก
เออ
cost สี่ลงใต้กองนะครับ
อันนี้พูดถึงเพลงดาบสามพันโลกอยู่หรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม
นั้นทำการจุดจุดจุดสอง สี่ หนึ่งสามใบ
ใช่ครับ
ครับ ห้าพันตีไอ้สามพันตีตอนนี้
โอ้ไม่เอาแล้ว
โอ้โห
ไม่รักแล้วไม่รักแล้ว
ปล่อยแล้วนะครับตอนนี้
เริ่มปล่อยแล้วอ่ะห้า lead ครับ
ทีนี้จอแจ๊ะเรื่อยๆแล้วนะฮะ ใช้จำนวนเขาว่านะครับสำหรับคุณ เอ็น เจ
ห้าพัน lead
ด้งเหลือสอง
สองครับ เรา
โดดครับผม
โดดตัวนี้ครับ
อืม
โอ้โห นี่ด้วยความ
ติดสองด้งครับ
อ่า
มั่นใจ
ไม่ถูก เค โอ
ครับโอเค
ผมก็ทำเหมือนกัน
ถ้าตัวนี้ครับ trigger ครับถ้า life ฝ่ายครับต่ำกว่าสามครับสามารถไล่เล่นตัวเพลตัวนี้ได้เลยครับแล้วก็ติดสองโด้งจะไม่ถูกเค
โดนดีคิวนะโดนดีคิวนะ
โอจาก battle ถูกไหมหรือไม่ถูก
โดนดี
ใช่
เค โอ เลย
คิวนะ
ไม่ถูก เค โอ ครับ
โดนดีคิวนะ
อ่ะ ติดสองโด้งครับถ้า life ฝ่ายต่ำกว่าสามครับ
โฉมนะ
character ตัวนี้จะไม่ถูก เค โอ อ่ะไม่ถูกเค
สะดุ้ง
โอ
อมตะเลย
สะดุ้งกันฝั่งตรงข้ามสะดุ้ง
ทุกกรณีเลย
โอเค
ขอแค่มีสองโด้งแปะ
ไก่เสีย
โอเคครับอ่ะ
ครับผม
ห้าห้าพัน lead ครับ
อันนี้แก๊งก้าวปอกดาบแดงนี่
ห้าลีด
ก็บอกดาบแดง ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย
นี่มั่นใจอี
รู้ รู้ทุก รู้ทุกใบ
อีอินุยาชา
ก็เซ็ตหมดแล้ว
อีอะไรนะอีอะไรนะ
อินุวราอินุวราชิป่ะครับ
อินุอาราชิ
อินุราชิเออ
ครับเหมือนกันครับเทคครับถ้า life ฝ่ายต่ำกว่าสามครับสามารถ play นี้นะครับติดสองด้งครับเมื่อโจมตีครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับสามารถอะไรนะ
เค โอ คอร์สเข้าแล้วแข่ง
เสมีสกิปอยู่ใต้โต๊ะวะ
ขอขอเท่ากับ life ของอีกฝ่ายถูกไหมครับ
อ่าถ้าตอนนี้ก็คอสอง
แม่นเลย
โอเคครับห้าพัน lead ครับ
ปล่อยก็พลาดแล้วครับตอนนี้
เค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 คาร์ดไฟเวอร์ชันเดินได้
จ่ายสองครับลงยงจิตครับ
อ๋อโอเค
เคเคคาร์ดไฟเวอร์ชันเดินได้
แล้วก็แปลงร่างครับลบหนึ่งดงครับ
ใช่
แม่นแม่นแม่น
สารานุกรม
เยี่ยมยงจิตครับเห็นลบลงดงครับจวนหนึ่งครับพลาดเลยครับ
อือหือ
มี blocker สองตัวครับ
เอา อะไรไปสู้ วะ
เอาละตอนนี้ทางคุณกัปตันเริ่มมีใบตีกับเขาบ้างแล้วนะฮะ
เฮ้ย
อืม
มีหมากับซามูไร
ตอนแรกมันจะตีได้แล้วครับ ถ้าเขาไม่เลี้ยวไปหาคนก่อน
ฝั่งคุณณัฐ เอ็น เจมี
ต้องดูนะครับ ถ้ากัปตันมีในส่วนของโฮดี้ขึ้นมือนะฮะ
การสาม
เกมอาจจะพลิกเลยก็ได้
เล่นอะไรวะ
เกม
เล่นอะไร
อืม
ตอนนี้ไม่โฮดี้แล้วโฮลี่แล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะ
Holy shit
อย่าบอกนะว่า
เอาละฮะ
อย่าบอกนะว่า
จะทำอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้
โอ้ my god คอมโบได้
เพราะคุณนานัทก็ไม่ให้ยามาโตะถึงตัวแน่นอน
เฮ้ยอีแซมบี้แฮตแอสซิส
แมงลงสามตัว
เพราะถ้าฝั่งนู้นจะลงยามาโตะคอสก้ามาก็ก็ลำบากอยู่เพราะต้องเคลียร์
มันโมโคกิ้งว่ะ
wave อีก
ใช่
ครับผม
หิวอ่ะ
และยามาโตะคอร์สเก้าก็ยิงใครไม่ได้นอกจากโซละ
ผมตีได้ไหม
เนี่ย
ตีได้นะครับ
อาจจะเสีย wave ก็ได้ใครไม่รู้ห้าพันอาจจะมีผล
อืม
เอออ่ะขอขอสะกิดกัน
พอ turn ตะกี้ยังตีเลย
อ่าตีได้ตี
อ่าไม่บล็อกเหรอครับ
<laughs> ถ้าบล็อกก็โอเคนะฮะ
อ่ามีตัวเด้ง
ยังอยู่ใน turn ของคุณกัปตันนะฮะ
เหมือนกันเหลือตัวเหลือตัวตีได้อีกสี่ตัวครับตอนนี้
จากที่เราเคยเห็นกันปกตินะ One Piece Card Game เนี่ยจะเล่นกันเร็วมาก แต่พอเข้ากับ เออในช่วงยุคหลังๆมานี่นะ combo หรืออะไรต่างๆมันจะเยอะขึ้นทำให้เกมการเล่นเนี่ยอาจจะเต็ม เวลากันได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง
ครับ
กับ deck ยามาโตะที่คิดว่าจะจบเร็วนะฮะ นี่ฮะเจอเลจูที่
ผมยื้อให้ครับ
spam blocker เข้าไปนี่ก็เล่นยากเหมือนกัน
ครับ
เจ็ดครับ
ไปครับ
แปดสองด้งเจ็ดพันตีที่ครับ
ตีใครครับ
ลีดครับ
leader นะครับเหลืออีกแปดด้ง
ใช่
แปดใช้ไปสอง
เหลืออีก
ใช่ใช่เหลือแปด
ด้งนะครับ
และคุณ เอ็น เจ จะตัดสินใจอย่างไรครับ พอถ้าเข้านี่คือสองเลือดนะฮะ
อ่า
ยามาโตะใบนี้
จบ
เจ็ดยี ปล่อยครับ
ให้เป็น blocker ครับ
อืมเป็นจีบล็อกเลย
อืม
อืม ตอนนี้เลยคุณกัปตันเหลืออยู่แปดด้งครับ จะแปะให้อิโนราชิกับชื่ออะไรไม่รู้ครับ
<laughs> ผมก็ลืมเหมือนกัน
จำชื่อไม่ได้ครับพอดีผมไม่ดูไม่ถึงนะ
ซามูไรพเนจร
อืม
จะติดสองด้งให้อิโนราชิ
อืม
ตี เค โอ ไลท์เขาก็ตามไลท์ก็ไม่ได้เพราะไม่มีข้อสองเลย
อืมแล้วตอนนี้ยังไม่มีดวงเลสด้วย
อ่าไม่มีด้งเลสด้วยทำให้ใช้เทคเทคของลีดเดอร์ยามาโตะไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีด้งที่เลสอยู่
ต้องบอกว่าคล้ายๆนามิจาก สตาร์เตอร์เด็ค ดูดด้งเข้ามาแต่จะดูดได้ถึงสองเลย ติดตัวทุก turn
เออนั้นมันดุดหนึ่ง แต่มันรุด
อืมไม่น่าได้
บุกดุดสอง
ได้แค่เคลียร์
ตอนนี้คุณกัปตันน่าจะเล็งที่เคลียร์ character มากกว่าเพราะว่า ขารับมีน้อยแล้วโอเคมีตัวหนึ่งครับเอาลงมาได้เลยเพราะว่าเป็นใบบอร์ดนะเพื่อจะทำการไล่
โอ้โห
เทคนิคของ character ยามาโตะ
กิวครับ
ครับแต่สองดวงให้คีที่
ดูดด้งครับ
จะมาตัวแบบ
อื
อ่า
ม
อวยพรเพื่อน
ให้อินุราชิหรือ พี่ดาบเราแท็กดาบ
เพราะการดูดเนี่ย การดูดแบบนี้สปิตออกมาเป็นหนึ่งกับหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้ครับเลือก
ใช่
ต้องดูด
สองกับศูนย์เลย
ครับผม
อ่าสองหนึ่งศูนย์ก็เลือกตัวเดียวจึงเดี๋ยวลงเลสกี่ใบ แต่สองตัวแปะที่ตัวเดียวเท่านั้น
ตีครับ
ไปครับ
แปดตีที่ character เรจูครับปล่อยเลยครับ
อารมณ์ บัฟเสร็จ
โอเคครับ
อีกตัวครับ
แปดครับ โอเค ปล่อยครับ
หาครับ
โอเคครับ เข้า turn จั่วหนึ่งครับตอนนี้เข้า
ยังไงไม่ไหวแล้วฮะ
เข้าสิบดวงครับ มือเหลือ
สองครับ
สองครับ โอเค
ไรบล็อกนะฮะ บล็อกเกอร์ไปใต้กองแล้วครับ
ไลบล็อก ride blocker ทีนี้เราก็จบเกมนะครับ ตีอ่ะหกพัน lead ครับ
ผมไม่กล้านะครับ
หกพัน lead เลยครับ
ไปแต่หกพันแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหว ไม่ไหว
โอเคขอบคุณครับ
จบเกมครับผม
เกม
ครับ
อ่า จบไปต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากครับผมเป็นการแข่งขันระหว่างเรจูและยามาโตะเรียบร้อยครับ กูขายไม่ออกแล้วยามาโตะกู <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ